มาตรฐาน GACP ย่อมาจาก Good Agricultural and Collection Practice เป็นมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชสมุนไพร ซึ่งกำหนดแนวทางการปลูกเก็บเกี่ยว และจัดการสมุนไพรอย่างเหมาะสม เพื่อให้ได้สมุนไพรที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และสามารถตรวจสอบได้ มาตรฐาน GACP ครอบคลุมถึง การเลือกเมล็ดพันธุ์ การเตรียมแปลงปลูก การปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว การจัดการหลังการเก็บเกี่ยว การบันทึกข้อมูล วัตถุประสงค์ของมาตรฐาน GACP เพื่อให้ได้สมุนไพรที่มีคุณภาพปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ เพื่อลดการปนเปื้อนของสารเคมีโลหะหนัก และยาฆ่าแมลง เพื่อส่งเสริมการผลิตสมุนไพรอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค มาตรฐาน GACP เป็นมาตรฐานที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการที่ ปลูกสมุนไพรเพื่อจำหน่าย แปรรูปสมุนไพร ผลิตยาสมุนไพร ส่งออกสมุนไพร การปฏิบัติตามมาตรฐาน GACP จะช่วยให้ผู้ประกอบการ เพิ่มมูลค่าของสมุนไพร ขยายตลาด สร้างความน่าเชื่อถือ แข่งขันในตลาดโลก สำหรับผู้บริโภค การเลือกซื้อสมุนไพรที่มีมาตรฐาน GACP จะช่วยให้มั่นใจได้ว่า สมุนไพรมีคุณภาพปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ สมุนไพรปลอดจากสารเคมี โลหะหนัก และยาฆ่าแมลง สมุนไพรผลิตอย่างยั่งยืน